คุณผู้ชมครับผลความคืบหน้าล่าสุดจากการตรวจค้นกุฏิของไอ้แย้มนะครับแล้วก็ไปเจอหลักฐานหลักฐานเอกสารต่างๆนะครับเกี่ยวกับเส้นเงินของไอ้แย้มเนี่ยคุณผู้ชมจะตะลึงนะครับตอนนี้เนี่ยที่พบโอนเงินไปให้กับบัญชีของนังหนูเนี่ยนะครับแปดร้อยสี่สิบเจ็ดล้านแล้วนะครับ <laughs> แค่นังหนูคนเดียวเนี่ยฟาดไปหกร้อยกว่าล้านส่วนอีกสองร้อยกว่าล้านเนี่ยก็เป็นคนใกล้ชิดก็น่าจะใช้บัญชีคนอื่นเท่านั้นแหละสรุปก็คือแปดร้อยสี่สิบเจ็ดล้านนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบบัญชีต่างๆของมูลนิธิวัดไร่ขิงด้วยนะครับดีไม่ดีอาจจะเยอะกว่านั้นอาจจะเป็นพันล้านนะครับคุณผู้ชมครับฟังไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผมยุคลชนข่าวจะเรียกว่าไอ้แย้มเนี่ยมันก็คงจะถูกแล้วนะฮะไม่เรียกหนักกว่านี้ก็บุญแล้วนะครับคือคำพูดของผู้ต้องหาเนี่ยนะแย้มก็ดีพระลูกวัดก็ดีหรือว่านางหนูเนี่ยนะครับมันไม่มีทางยอมรับหรอกมันก็พูดไปเรื่อยแหละครับนะแบ่งรับแบ่งสู้รับบ้างจริงบ้างอะไรแบบเนี้ยนะเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเขาดูเส้นเงินเส้นเงินมันเคยโกหกใครหรือเปล่าล่ะคุณผู้ชมครับมีอย่างที่ไหนเป็นพระและที่สำคัญนะซ้ำเข้าไปอีก ล่าสุดไปจับนายเอกพจน์ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นพระมหาเป็นลูกน้องของไอ้แย้มเนี่ยอยู่ที่วัดนะครับพอมันเกิดเรื่องเกิดราวเริ่มแดงขึ้นมาสึกครับแล้วก็หนีตอนนี้ตำรวจตามจับกุมตัวได้แล้วหลังศาลออกหมายจับ ในคดีฟอกเงินด้วยนะเอกพจน์เนี่ยนะออกหมายจับเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็นำตัวมาสอบปากคำมันก็รับสารภาพแล้วว่าปกติเนี่ยไอ้ตอนเป็นหลวงพ่อนะครับไอ้แย้มเนี่ยจะใช้ให้ไอ้เอกพจน์นี่แหละนะครับไปโอนเงินให้กับนางหนูคนนี้และนางหนูคนนี้ก็ให้สัมภาษณ์ผ่านทนายความนะครับบอกว่าหลวงพ่อให้หนูมาโดยเสน่หาล้วนๆโอ้โหคุณผู้ชมครับฟังแล้วเนี่ย เหนื่อยใจนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับวัดไร่ขิงในครั้งนี้ต้องเอาให้หนักๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวพุทธทั้งหลายอย่าหน่อมแนมกับเหตุการณ์แบบนี้เลยครับ